สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ Pie Nuan พามาเบิ่งอันต้นดอกไม้ โอ้ย ต้นดอกไม้มันหนักกันนั่นแหม มันหนักดอก หนักดอก หนักยอดมัน เพราะว่าเมล็ดเต็มเลย เห็นบ่ สีดำๆ นะ จุ่มละ 4 เม็ด 5 เม็ดเนาะ นี่ มันก็เลยหนักล่ะ มันก็เลยล้ม ดกคักดกแน่ เดี๋ยวต้นนั้นก็ล้ม เดี๋ยว Pie Nuan พาไปเบิ่ง นี่ ต้นใหญ่ๆ นี้ก็ล้ม <laughs> โอ้ย พุ้นน่ะ เม็ดเต็มหมดเลย เม็ดมันหล่นลง เม็ดหล่นลงหมดเลย อัน พี้ เห็นบ่ ดำๆ เดี๋ยว Pie Nuan จะพามาเก็บเม็ดดอกไม้ เก็บไว้ปลูกปีหน้า เก็บไว้แน่แล้วล่ะ เก็บไว้บ้างแล้ว พุ้นน่ะมันล้ม โอ้ย เสียดาย ขนาด Pie Nuan เอาไม้ค้ำยังไม่ตั้งเลย นี่ เสียดาย ต้นนี้งามที่สุดนะเนี่ย ใหญ่ที่สุดเลย มันหนัก หนักยอด หนักยอด หนักดอก หนักเมล็ดนั่นแหละ มันก็เลยโค่น เนี่ย เม็ด เนี่ย เม็ดเต็มเลย โอ้ เสียดาย ขนาดเอาไม้ค้ำไว้นั่น ยังบ่ตั้งให้เลยบัดนี้ เดี๋ยว Pie Nuan สิเก็บเม็ดไว้ก่อน เผื่อมันหล่นลงมา หล่นลงมา ต้นนั้นยังตั้งอยู่ มีต้นตั้งอยู่สองต้น นี่ข้างในนี้ก็ตั้งอยู่ ต้นนี้ก็ตั้งอยู่ ยังว่าเสียดาย ตกใจเบิด เอ้า อีหยัง ต้นไม้โค่น <laughs> ต้นดอกไม้โค่น พุ้นน่ะ มีแต่เม็ดมันเนาะ พุ้นน่ะ หลายคักหลายแน่ สีดำน่ะ เต็มอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มีแต่เม็ดนะ มันเลยหนักเนาะ เอาไปบาดนี้มาเก็บเม็ดดอกไม้กันนำกัน เฮาไปหาแนวมาใส่ก่อน เก็บก่อน Pie Nuan แยกไว้ อันนี้เป็นสี เป็นแบบสีผสม ในขวดแก้วเนี่ย สีผสมแล้วก็สีชมพู ชมพูแบบชมพูออกหวานเย็นเนาะ ออกบานเย็นเนาะ นี่ สีบานเย็นแล้วแหละ ไม่ใช่ชมพูหรอก แล้วก็แบบผสมแบบนี้ Pie Nuan จะเอาใส่กระปุกแก้วไว้ เพราะว่าเวลาปลูกจะได้รู้นะว่ามันอะไร แล้วก็ที่ใส่รวมอยู่นี้คือสีเหลืองล้วนนะคะ เก็บไว้ก่อน โอ้ย เสียดายฮะ ก็คือว่าล่ะเนาะ ถึงเวลาร่วงโรย มันก็ร่วงคือว่านั่นล่ะ ไม่มีอะไรยั่งยืนจีรัง <laughs> เสียดาย โอ้ย ดอกสวยๆ นี่ ดอกไม้อยู่บ้านเฮาก็มีเด้เนาะ ดอกไม้จั่งซี้ แต่ว่า Pie Nuan ว่าเคยเห็นอยู่ไส มันคือดอกบ้านเฮาแหม มันเรียกว่าดอกอะไรนะ สงสัยถึงเวลาร่วงโรยคือว่านั่นละ มันก็เลยล้มเนาะ ล้มแล้วก็ไม่ตั้งเลย ไม่ยืนเลย อ่ะ เก็บเม็ดก่อนค่ะ เก็บเม็ดก่อน เอาไว้ปลูกปีหน้าเนาะ เดี๋ยวให้ชมดอกสวยๆ แป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นเหลืองล้วนนะคะ อดที่จะถ่ายให้ดูไม่ได้เนาะ มักหลาย ชอบมาก นี่ค่ะ ตัวนี้เหลืองหลาย บานเย็นน้อย จ้า Pie Nuan ไปเก็บก่อนบัดนี้ เก็บเมล็ดไว้ อยากมีที่หลายๆ เนาะ มีหลายๆ ก็ดีเด้ ปลูกดอกไม้ ปลูกแบบนี้นะ เป็นป่าเลยเนี่ย โอ้ คือสิสวยงาม <laughs> เอา Pie Nuan เก็บก่อนบัดนี้ จ้า สวัสดีค่ะ